ดูเหมือนว่าเขาอยากเป็นตัวเลือกสุดท้ายในชีวิตของเรานะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอนี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้ค่ะเดี๋ยวมาพี่ไพ่นะคะทำนายสถานการณ์กันดูซิว่าเป็นยังไงคุณอาจจะฟังคลิปนี้เป็นเรื่องเล่าก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะดูเพื่อเป็นความบันเทิงก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซีเรียสนะคะหรือว่าจริงจังกับคำทำนายนะก็ขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปก็แล้วกันนะคะส่วนใครที่ฟังคลิปนี้จนจบนะคะแล้วก็มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอยากพูดคุยนะคะอยากปรึกษานะสามารถทักเข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่าทักมาจองคิวกับแม่หมอได้นะคะแม่หมอตอบแชทเร็วมากเหมาะกับคนที่ใจร้อนอยากจะดูดวงนะคะคนงบน้อยก็สามารถดูดวงกับแม่หมอได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวไม้ไพ่ทำนายกันดีกว่านะคะว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง สถานการณ์จะเป็นแบบไหนนะ มันขึ้นไพ่เกี่ยวกับการรอคอยนะคะแล้วก็ขึ้นไพ่เกี่ยวกับความหวังนะคะแม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้ในใจลึกๆของเขาเองก็ยังหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิม เขาหวังว่าเราจะกลับมาหาเขานะคะ ในตอนนี้เหมือนเขาเองก็รู้สึกเสียใจนะคะที่วันนั้นเขาไม่ลังเราเอาไว้นะคะที่วันนั้นเขาไม่ลังให้เราอยู่ต่อมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ทำให้เขาเองก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะในช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่มันตัดสินใจยากมันตัดสินใจลำบากอยู่เหมือนกันนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาเองก็ต้องเลือกนะคะถึงแม้ว่าในวันนั้นเขาจะไม่ได้เลือกเราแต่ในวันนี้เหมือนเขาเริ่มที่จะรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวของเรามากขึ้นแล้ว ใจยังคงเฝ้ารอเฝ้าคอยใจยังคงคิดถึงใจยังคงห่วงหานะคะใจยังคงแบบ ยังคงต้องการอยากที่จะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เขารู้สึกว่าเราคือรักแท้ของเขา นะคะหลังจากที่เลิกลากันไปนะคะไม่ว่าการเลิกลาเนี้ยจะเลิกลาด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เขาได้รู้ใจตัวเองมากขึ้นว่าเขาขาดเราไม่ได้และใจของเขาเนี่ยต้องการเรามากที่สุดณตอนนี้ในเวลานี้นะคะเขายังมีความหวังลึกๆว่าสักวันหนึ่งเราและเขาเนี่ยจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมจะได้กลับมาคบกันถึงแม้ว่าเราจะมีคนใหม่ไปแล้วหรือว่าเราแบบไม่ได้สนใจเขาแล้วไม่ได้อยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กับเขาแล้วแต่เขาก็ยังอยากที่จะเป็นตัวเลือกสุดท้ายในชีวิตของเรา อืมเขายังคงจะรอเราอยู่แบบนี้ต่อไป นะคะเขาจะไม่เปลี่ยนใจไปจากเรานะคะเพราะเขารู้สึกว่าเราคือคู่แท้เราคือคนที่เขาอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยจริงๆนะคะไม่ว่าจะรอเรานานแค่ไหนเขาก็รอได้เขาเต็มใจที่จะรอนะคะและ เขาก็อยากที่จะทำให้เราเนี่ยกลับมารักเขาเหมือนเดิมให้ได้นะคะถึงแม้มันจะใช้เวลานานก็ตามเขาก็จะพยายามนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยกลับมารักกลับมาสนใจเขาเหมือนเดิมกลับมาเชื่อใจเขาเหมือนเดิมที่ผ่านมาความสัมพันธ์เนี้ยแม่หมอรู้สึกว่ามันมีตัวกลางนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อกันไม่ได้ตัวกลางนี้อาจจะหมายถึง ครอบครัวฝั่งเขาก็ได้หรือครอบครัวฝั่งเราก็ได้นะที่อาจจะไม่ชอบนะคะไม่ชอบไม่ชอบเราหรือ ครอบครัวของเราอาจจะไม่ชอบเขาอะไรแบบนี้นะคะในตอนนั้นเนี่ยที่เขาไม่ลังเราไว้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่วงที่เขาแบบตัดสินใจลำบากมากๆแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องเลือกที่จะปล่อยเราไป นะคะเพราะเขาอยากให้เรามีความสุขเขาไม่อยากที่จะให้มันมีปัญหาใหญ่โตหรือไม่อยากที่จะให้มันมีปัญหาทีหลัง ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเรานะคะในเวลานั้นเขา ตัดสินใจหรือว่าเขาทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะเขาต้องยอมปล่อยเราไปเพื่อที่จะให้เราไปมีชีวิตที่มัน มีความสุขมีความสดใสมากขึ้นอยู่กับเขาเราเองก็มีแต่ความทุกข์ใจมีแต่ความเสียใจเปล่าๆมีแต่ความเหนื่อยอกเหนื่อยใจเปล่าๆนะคะเขาก็เลยเลือกที่จะปล่อยเราไปดีกว่าแต่ในท้ายที่สุดแล้วเขาก็กลับมารู้ใจตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเรากลับมาเห็นคุณงามความดีที่เราเคยทำให้เขา และเขาเนี่ยอยากที่จะกลับมาวิ่งไล่ตามเราอีกนะคะเขาอยากที่จะได้โอกาสจากเรา ไม่ว่าเราจะให้โอกาสเขาหรือไม่ก็ตามแต่เขาก็จะพยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุดทำให้เราเห็นว่าเขาพยายามที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะพยายามที่จะ พัฒนาตัวเองแล้วก็พยายามที่จะ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมจริงๆนะคะเราจะได้เห็นมุมมองนั้นของเขามุมมองที่เขาแบบเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่ามีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ มุมมองใหม่ของเขาที่มันจะมีความน่ารักมีความสดใสมากขึ้นนะคะเราจะได้เห็นอีกมุมของเขาและแม่หมอก็เชื่อว่า เขาอยากที่จะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของเราจริงๆถ้าเรามีคนใหม่ไปแล้วเขาก็พร้อมที่จะรอเราเขาเต็มใจที่จะรอเราเสมอไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม เขาก็จะรอเราอยู่แบบนี้เพราะเขาอยากที่จะเป็นคนสุดท้ายของชีวิตของเรา นะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพ่เพราะฉะนั้นก็จงน้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปก็แล้วกันนะคะแล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะ